สวัสดีค่ะ วันนี้อีหล่าเอย จะพามาที่คาเฟ่นานาคาเฟ่นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
บ้านนานาคาเฟ่นะคะ มีอะไรน่าชมบ้างคะ ฮะ พาไปดูหน่อยเร็ว
สำลีสำลีน่าชมค่ะ สำลีค่ะ
อันนี้ดอกฝ้ายนะคะ
สำลีน่าชมค่ะ
อันนี้ดอกฝ้าย
สำลีค่ะ
เอ้ยใครเอ่ย <laughs> ใครเอ่ยนั่งโจโหอยู่ <laughs> อันนี้คือแปลงทานตะวันนะคะ กำลังผลิดอกออกใบสวยมากนะคะ
ไม่เห็นสักเม็ดเลยอ่ะไม่ได้กินเลยเห็นไหมไม่ได้กินเลย
นี่นะคะ ดาราประจำกล้องเรานะคะ
โอ้ยถึงตัว
<laughs> สวยงามนะคะ
นี่ข้างหลังสวย
เราจะมาชมวิวก่อนนะคะ เราจะเข้าข้างใน นี่นะคะ นี่คือด้านหลังนะคะ อันนี้คือด้านทิศใต้นะคะ
ข้างจังหวัดกันเหมือนกันน่ะ
สวยมากค่ะ
เราเจอทะเลเราจะไปหาทะเลนะ แม่มาหาทะเล
อันนี้ทานตะวันเพิ่งเอาลงนะคะ สวยนะคะ บรรยากาศข้างหลัง ลมเย็นสบายค่ะ อันนี้มุมบนนะคะ
มันจะซ้ำมันจะล้มแท้ มันจะหงายหลังทวนนะ ไปค่ะ ไปเที่ยวทะเลกันเลยค่ะ
ได้หาดกับพี่
ทำไมเราลงอย่างเงี้ยแบบ
โอ้ยคนนอน
พี่เนยไปขี่ห่วงยางกัน
เอออย่าเดินตัดหลัง ความแจ้งไปเรื่อยๆเนาะ มานี่ โน้นมันเป็นโคกน้องนาแต่เก่า
แม่ไปเที่ยวทะเล
การโดนลากมาจากที่นอนค่ะ
อยากไปเที่ยวทะเลแล้ว
มีหาดทรายด้วยนะคะ มีหาดทรายด้วย
มันจับ
มีน้องเป็ดด้วยค่ะ
อุ้ยเป็ด เออ เออ ไปเที่ยวเราจะลงน้ำนะคะ อยากลงน้ำค่ะคุณแม่ ไปเลยค่ะ พี่นาย พี่นายอนุลงน้ำหน่อย
นี่ค่ะ สวยงามมากนะคะ อันนี้คือแปลงทานตะวัน ตรงด้านหน้านะคะ มีหาดทรายจำลองด้วยนะคะ บรรยากาศกำลังดีเลยค่ะ ดาราประจำกล้องของเราอยู่ตรงนู้นนะคะ ตรงป่าทานตะวันนู่นค่ะ ทุ่งทานตะวันกำลังสวยนะคะ อากาศก็ดีนะคะ
ฝรั่งอ่ะ ฝรั่ง
บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ